พี่น้อง มื้อนี้เฮามีแนวมานำเสนอ ของชอบของครอบครัว นั่นก็คือ หม้อนึ่งข้าวไฟฟ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้พี่น้อง เฮาสั่งมาทางเว็บ ชุดนี้มันจะมี อันนี้คือชุดนึ่ง อันนี้คือชุดนึ่งพี่น้อง มีของแถมนำ แถมมีดปอกบักหุ่งกับมีดสับ ส่วนอันเนี้ยมีดแล่กับที่ลับคมมีด ของแถมชุดเนี้ย 990 พี่น้องว่าแพงบ่ เป็นหม้อไฟฟ้าเด้พี่น้อง เวลาเฮาเสียบปลั๊กแล้วเฮาก็สิเปิดนั่น ไฟมันก็สิติดพี่น้อง ไฟมันก็สิติดขึ้นมา เฮาสินึ่งหยังเฮาก็เอา อันนี้เมื่อกี้เฮาเทสแล้วพี่น้อง ควันทวนๆ เลย อันนี้เวลาเฮาสินึ่งปลา นึ่งไก่ นึ่งหยัง เฮาก็ใส่อีตัวเนี่ย วัสดุมันโอเคอยู่เด้พี่น้อง คล้ายๆ เป็นสแตนเลสผสมนะ หนักพี่น้อง น้ำหนักพอสมควรอยู่ ควันทวนๆ เลยพี่น้อง เสียบปลั๊กแป๊บเดียว ถ้าเฮาอยากนึ่งข้าวเหนียวให้มันหอมๆ คือบ้านเฮา เฮาก็เอาหัวไม้ไผ่มาใส่เด้พี่น้อง นั่น เป็นได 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 เป็นไดของใหม่เฮา เป็นได เอ้ย บ่ต้องไปดังไฟให้มันยุ่งยากพี่น้อง บ่ต้องไปหาฟืนให้มันเมื่อย เสียบไฟฟ้ากันเลยทีเดียว